สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนามื้อนี้สาวกุ้งก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะเมื่อเช้านี้สาวกุ้งออกมานาสาวกุ้งกะไปหาหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวกุ้งสิแกงหน่อไม้สู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะตอนเที่ยงพี่น้อง ได้หยังกินเที่ยงแล้วบ่เนาะ นี่พี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้ไร่พี่น้อง ข้าวปบเด้อพี่น้อง <laughs> สาวกุ้งสิมาแกงหน่อไม้ไร่สู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะ สาวกุ้งไปหามีแต่ยอดพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมาปอกเลยเนาะพี่น้อง เคียงก็คือจังหวะบ่เที่ยงแท้ๆ มีแต่ยอดมันพี่น้อง สาวกุ้งไปอันหาแถวหัวเถียงนั่นแหละ แถวหัวนานี่แหละเนาะ หน่อไม้ไร่ ช่วงนี้โควิดพี่น้องก็เจ้าบ่ได้หาขายหน่อไม้ก็เลยเกิดหลาย ถ้าบ่ติดโควิดก็เจ้าหาขายหั้น หน่อไม้ก็เกิดหลาย มีแต่ยอดเพิ่นพี่น้อง สาวกุ้งก็สิบ่แกงเบิดนี้ดอกพี่น้องสาวกุ้งก็สิเอาไว้เฮ็ดส้มกินนำ เฮ็ดส้มหน่อไม้เอาไว้ตำพี่น้อง ตำกินหรือว่า อ่อมใส่กบใส่ปลาก็ได้ใส่แกงแกงปลาแกงกบ แกงอ่อม แกงใส่แซ่บพี่น้องหน่อไม้ส้ม หน่อไม้อันนี้ค่ะมีแต่คนพี่น้องสาวกุ้งเหรอ นี่พี่น้อง คนหลายขนาดคนมัน ปอกก็ยาก บ่คือหน่อไม้บงหน่อไม้ไร่เอ้ยบ่คือหน่อไม้บงหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไร่นะมันมีคน มันแทงมือก็เจ็บ มื้อนี้สาวกุ้งสิแกงแซ่บๆโลดพี่น้อง บ่ได้กินแต่โดนเลย สาวกุ้งหุงข้าวพร้อม กินกับข้าวสวยพี่น้องมื้อนี้ กินกับข้าวเจ้าข้าวสวย ตาสาวกุ้งสีบวมๆบ่พี่น้อง เมื่อคืนนี้สาวกุ้งนอนจนว่าตีสอง อีแม่เพิ่นฮ้าย เล่นโทรศัพท์จนตีสองเมื่อคืนนี้ ตื่นเต้นหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง ยอดอัน ผู้ติดตามสาวกุ้งขึ้นพันหนึ่งสาวกุ้งแล้วตื่นเต้นนอนบ่หลับเบิดคืน เล่นโทรศัพท์จนฮอดตีสองจั่งนอน คนมันหลายปอกยาก แต่ว่าหน่อไม้นี่ฮะแซ่บแซ่บกว่าหมู่พี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าดอกพี่น้อง มันแซ่บกว่าหมู่ว่ะ มันสิบ่แซ่บไปไสเนาะพี่น้อง ปอกก็ยาก คำบ่ฮอดยามฝนก็บ่ได้กินยามแล้งแหนงก็บ่มี คันหน่อไม้บงหายามแล้งก็ยังพอได้กินเราไปหา อันนี้คันบ่แม่นฤดูฝนนี่บ่ได้ได้กินเพิ่นเด้พี่น้อง จนดำนาแล้วพี่เพิ่นจึงออกอันนี้ก็ เพิ่นก็เลยว่ามันแซ่บ สกุ้งต้มก็เต็มหม้อมื้ออัน เมื่อวานมื้อซืนนี่พี่น้องสกุ้งต้มเต็มหม้อ กินแซ่บ กินกับแจ่วมะนาวแฮ่งแซ่บพี่น้อง เฮ็ดแจ่วส้มๆต้มหน่อไม้กิน ถ้ามีปลาก็ป่นปลากิน ป่นปลากินกับหน่อไม้แซ่บคักแซ่บเวอร์พี่น้อง อันนี้บ่แม่นบ่แม่นหน่อไม้ไร่พี่น้อง อันนี้สิเป็นหน่อไม้กะสะสาวกุ้งเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มอันนี้ หน่อไม้กะสะ หน่อไม้อันนี้ค่ะมันอ่อนแต่ว่ามันขมต้มนานจืดพี่น้อง สาวกุ้งก็เลยสิบ่แกงสิแกงแต่หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ก็แซ่บเลยพี่น้อง มีแต่ยอดมัน สิแกงแซ่บๆมื้อนี้ แกงแต่ยอดมันนะแฮ่งแซ่บพี่น้อง ถ้าฝนตกดีนี่แฮ่งสิออกดีพี่น้อง อันนี้ฝนตกบ่ดี หน่อไม้มันก็เลยบ่ค่อยออก ฝนปะเป็นเดือนหากะสิตกอีกหน่อไม้มันก็เลยแบบ ออกบ่สมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาถ่าเบิ่งตอนสาวกุ้งจักเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งก็ปอกหน่อไม้แล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องกะได้หลายเติบเนาะนี่ ก็ได้พอดีแกงหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวกุ้งก็สิมาจักมาผ่าเลยพี่น้องมัน นี่มีแต่ยอดพอดีกินพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง จักแบบซี่มันจังเข้าเนื้อเข้าหนังมันพี่น้อง จักให้มันน้อยๆ กินหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ สาวกุ้งกินแต่กบหลาย ใส่เบ็ดกบกินแต่กบ เปลี่ยนมากินหน่อไม้พี่น้อง กินแต่กบหลายคนเพิ่นก็ว่า บ่ย้านบาปบ่ กินกบหักขากบใส่เบ็ดกบ ก็คันย้านบาปก็จักสิกินหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่า อาหารบ้านเฮาก็มีแต่แบบนี้แหละบ่กินกบก็กินปลาพี่น้อง ถ้าบ่กินอันนี้ก็มีแต่สิอดตาย ถ้าบ่กินกบบ่กินเขียดบ่กินปลา สิหากินแบบในเมืองมันก็บ่มี ถึงสิมีก็บ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาก็กินไปตามธรรมชาตินี่แหละ กินกบกินเขียดคำบ่กินกบกินเขียดก็มีแต่หน่อไม้จักสิมีอีสางให้กินเนาะพี่น้อง คำบ่กินกะ หลายคนเพิ่นก็ว่าบ่ย้านบาปบ่หักขากบ บ่บาปดอกพี่น้องเพราะว่ามันเกิดมาเลี้ยงคนเลย ไปหาหาอยู่หากินหาบ่บาปดอก นอนถ่ายกินน้ำพ่อน้ำแม่หั้นแหละสิบาปเนาะพี่น้อง ถ้าให้แต่พ่อแม่หามาให้กินหั้นแหละสิบาป ฆ่าสัตว์ฆ่ากบฆ่าเขียดหาบ่บาปดอกเฮ็ดหามาให้พ่อแม่กิน ด่าพ่อด่าแม่พู้นจั่งว่าบาปเนาะพี่น้อง ฆ่ากบฆ่าเขียดมันเรื่องธรรมชาติ มันเรื่อง เรื่องธรรมดาของอัน คนบ้านนอกคอกนาแหละพี่น้องเอ้ยบ่ย้านบาปย้านกรรมดอกคันย้านบาปกะ มีแต่กินข้าวดีดอกเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องกินข้าวจ้ำแจ่วหมักพริกเท่านั้นแหละ ย้านบาปแล้วบ่ได้กินเด้พี่น้องอยู่บ้านสาวกุ้ง บ่คืออยู่ในเมือง กินกบกินเขียดคือเป็นปอบนี่เนาะพี่น้อง บ่ได้กินดิบเด้อกินสุก อยู่ลาวก็โควิดระบาดแล้วเดี๋ยวนี้หนักเข้าหนักเข้าซุมื้อ อยู่แขวงสะหวันนะเขตสาวกุ้งนี่แฮ่งหลายกว่าหมู่พี่น้อง อยู่สะหวันนะเขตแฮ่งหลายกว่าแขวงอื่นเนาะแขวงอื่นยังมีแต่ ดำ มื้อหนึ่งหั้น ซาสาวกุ้งพังข่าวเบิ่งข่าวค่ะ มื้อหนึ่งก็มีแต่ บ่ฮอดร้อยเนาะแขวงอื่นแขวงสะหวันนะเขตนี่ระดับร้อยขึ้นไปพี่น้อง หลักร้อยขึ้นไปเลย เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย แฮ่งใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา สาวกุ้งกะฮอดยังบ่ได้ซักฮอดวัคซีนซ้ำพี่น้อง บ่ได้ซักบ่ได้หยังบ่ได้ซักยังบ่ได้หยังซ้ำ ว่าสิไปซักกะไกลแท้ๆแก่งกอกพู้น ถ้าเขาเปิดแถวใกล้ๆบ้านสาวกุ้งจั่งสิไปซัก ไปแก่งกอกพู้นมันก็ยากไปในเมืองพู้น รถก็บ่มี คันบ่มีรถแล้วยากไปเบิดพี่น้องเอ๋ยไปไสก็ลำบากคุมื้อนี้ ยืมก็บ่กล้ายืม ยืมหมู่ยืมเอื้อยยืมน้องก็ยืมดุก็บ่กล้ายืม บ่คือรถเราเองอยากไปไสก็จับไปโลด ยืมเขาหลายก็เกรงใจเขา แกงหลายอีหลีพี่น้อง สิกินเบิดอยู่บ่นี่ นี่พี่น้องส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะเพราะว่าสาวกุ้งสิบ่แกงหลายพี่น้องมันสิบ่แซ่บ มันสิไม่อร่อยนี่แกงเอาส่ำนี้พอดีกินเนาะ เดี๋ยวสาวกุ้งก็สิเอาไปต้มเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งก็ได้ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ้ามันจืดแล้วสาวกุ้งก็สิแกงเนาะสาวกุ้งก็ได้หุงข้าวไว้เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวสาวกุ้งจะให้เบิ่งกะหุงโอ้ยฮ้อน หากระป๋องมากินนี่พี่น้องสาวกุ้งหุงข้าวสิกินกับแกงหน่อไม้หั่นแหละ นี่พี่น้อง คักแท้ๆขาวขาวข้าวก็หอมอีหลีพี่น้อง หากระหุงแล้วเมื่อกี้นี้พี่น้อง อยู่นาก็เลยใส่หม้ออันนี้เนาะเราก็เลยบ่ได้ใส่หม้อไฟฟ้า ว้าเบิ่งซอยข่อยแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบ่ข่อย มาครบพี่น้อง อืมตากระบะเบิ่งแหน่ สะกุ้งแล่นนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยแล่นจนเมื่อยคบอยู่โนนโคกพู้น มันไปหากินหญ้ามาเข้ามาเลี้ยงงัวมันคบพี่น้อง เบิดอารมณ์สิแกงหน่อไม้เลยพี่น้อง แต่เสียดายแบ่กับแบ่แม่จบเจือเบิ่งแหน่พี่น้องมันจนสิ มานเลยอืมแต่กระบะแบ่ ผู้กัดคอมีแต่ห้อยเขียวพี่น้อง มาสามโตผู้ ลุมครบเบิ่งแหน่พี่น้องนี่ เห็นแต่ห้อยเขียวมันนี่ห้อยเขียวมานี่ นี่ ถั่วเบิดคอเลือดจนออก อืม สะกุ้งแล่นขึ้นไปมาสามโตผู้พี่น้องลุม มันก็ตายเลยแบ่เนาะมันสิอยู่บ่ แต่กระบะแบ่แบ่แม่จบเจือ คะแนนบ่ตายก็บ่เฮิงก็ได้ลูกเลยพี่น้องอันนี้ฮะ เบิดอารมณ์สิแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ยสาวกุ้งก็สิขอจบคลิป เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง เฮ้ยเมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งอยากให้มาก็พอแห้งพี่น้องเอ้ยมาสามโต ลุ่มแบ่ตัวเดียวมันก็ตายแล้ว แต่เสียดายแบ่ข่อยตัวบักใหญ่นึง อืม